แวะดูผักก่อนไหมจ๊ะผักสวยๆทั้งนั้นเลย
เงินเต็มเลยพี่
เงียบๆสิเว้ย
เจมส์เอ็งไปเอาผักมาเติมให้ป้าหน่อยป่ะ
ได้เลยจ้ะป้าดา
เอาไหมจ๊ะหนู
เอาสิจ้ะป้าผักสวยขนาดนี้ไม่เอาได้ยังไงล่ะ
งั้นเดี๋ยวป้าหยิบใส่ถุงให้นะ
ป้า อย่าพึ่งจ้ะ
มีอะไรเหรอ
คือว่าฉันเหมาหมดกองนี้เลย
เหมาเลยเหรอพี่
เฉยๆอยู่นะไอ้นัท
เหมาจริงเหรอ ใจดีจริงๆเลยงั้นเดี๋ยวป้าเอากระสอบใส่ให้นะ
ป้าไม่เป็นไรจ้ะป้าอยู่เฉยๆนะจ๊ะเดี๋ยวฉันกับน้องเนี่ยทำเองป้านั่งรอรับเงินอย่างเดียวเลยนะจ๊ะ
ได้จ้าแหมหนูได้ใจดีจริงๆเลย
จ้า กลางดีวะ อุ้ย
ลึก กลางสุดแล้วพี่
เออ มึงก็จับฝั่งนี้ดิวะโอ้โหไอ้น้องโง่
โอ้ย เต็มแล้วพี่โอเค
โอเค เรียบร้อยแล้วจ้ะเท่าไหร่จ้ะป้า
ป้าคิดกระสอบละ500จ้ะ
500เหรอจ๊ะ
จ้ะ
นี่จ้ะป้าฉันให้ป้า 1,000 บาทเลยจ้ะ
เจริญเจริญนะหนู ใจดีจริงๆจ้ะ
ไปเว้ย
เติมผักเลย
พี่ผมว่าเรารีบเอาเงินมานับกันดีกว่าแล้วพี่ก็แบ่งผมด้วย
น้อยๆหน่อย แกเกือบทำอีป้าเนี่ยรู้ตัวตั้งหลายครั้งแล้วนะเว้ย
เทนะพี่
เออ ช้าๆอยู่นั่นแหละ อะไรวะ เฮ้ย
มีอะไรพี่
เงินปลอม2 ปึกเลย
เอาพี่งี้เราก็เสียค่าผักฟรีดิแล้วพี่ก็ให้อีป้าเนี่ยไปตั้ง1,000
จะย้ำทำไมรู้แล้ว
เราไปด่ามันเลยไหมพี่
ด่ามันให้โง่เหรอด่ามันมันก็รู้ว่าดิว่าเราซื้อผักหวังอะไร จิ๊บ ยัง
แล้วงี้เอาไงดีอะ
เอาไงกินผักไงกินผักมาทั้งเดือนเนี่ย
นี่ผมก็ผอมมาดิ
เอาอะไรจ้ะหนู
มันละเท่าไหร่จ๊ะป้า
20 บาทจ้ะ
งั้นหนูเอามันเลยจ้ะป้า
เลือกเอาเลยตามสบายนะหนู
เงินเยอะจัง ถ้าเราเอาไปต้องอิ่มไปหลายเดือนแน่เลย แต่ว่าคุณป้าก็จะเดือดร้อน คุณป้าคะ คุณป้าทำเงินตกไว้ในผักหรือเปล่าคะ
ไว้ตายจริง สงสัยป้าคงทำหล่นตอนเอาผักลงแผงนะจ้าขอบใจมากนะที่บอก
ไม่เป็นไรค่ะ
แล้วหนูไม่อยากได้เหรอทำไมถึงได้บอกป้าล่ะถ้าเป็นคนอื่นน่ะเขาก็เอาไปแล้ว
หนูก็อยากได้ค่ะ แต่มันไม่ใช่ของหนู หนูไม่อยากทำให้คุณป้าเดือดร้อน
เด็กดีจริงๆเลย งั้นป้าให้ผักฟรีๆไม่คิดเงิน
ขอบคุณค่ะป้า นี่ค่ะ
จ้ะหนู
ขอบคุณอีกครั้งนะจ๊ะป้า
กินให้อร่อยนะจ๊ะ
ค่ะ
จ้ะ
เฮ้ยตลกว่ะ
รายการอะไรวะพี่
ฮะ
รายการอะไร
ไม่รู้ นางแคนดี้ มานี่ดิ ไปซื้อผักมาหาสวรรค์วิมานอะไรของแกฮะ แหกตาดูหนุนในครัวเนี่ยผักกองท่วมหัวแกแล้วกินได้ถึงชาติหน้าเลยมั้ง
หนูขอโทษค่ะ หนูไม่รู้ว่าที่บ้านมีผักเยอะขนาดนี้
ผมบอกพี่แล้วว่าอย่าเก็บมันมาเลี้ยงดูหน้าตาดิมันฉลาดที่ไหนเนี่ยเสียค่าผักมาเท่าไหร่ละแก
ถุงนี้หนูได้มาฟรีค่ะ คุณป้าแม่ค้าให้ เพราะหนูบอกว่ามีเงินตกอยู่ในแผงผัก
ผักของอีป้านั่นเหรอ เอามานี่ ฉันเพิ่งจะหายโมโหอีป้าไปหยกๆแกเอาผักของอีป้านี่เข้าบ้านอีกแล้วเหรอฮะ เฮ้ย
ของจริงป่ะวะพี่
โคตรจริงเลยละว่ะ
คุณป้าต้องทำหล่นไว้อีกแน่เลย ถ้าเราเก็บไว้ก็แสดงว่าเราเป็นขโมยนะคะ
ไม่ต้องแสมาสอนฉัน ฉันเก็บขอทานอย่างแกมาเลี้ยงเนี่ย ก็ถือว่าเป็นบุญคุณแล้วเข้าใจไหมและอย่าแสปากโป้งไปบอกอีป้านั่นล่ะว่าเงินเนี้ยมันอยู่ในถุงผักไม่อย่างนั้นเนี่ย แกไม่มีที่ซุกหัวนอนแน่เข้าใจไหม อุ๊ย โทษทีนะ พอดีว่าวันนี้กับข้าวมันอร่อยอ่ะก็เลยไม่มีของเหลือให้แกอะแต่ว่าโทษฉันไม่ได้นะต้องโทษไอ้นัทนุ่นมันกินเยอะ
เหลือแต่กระดูกอ่ะแกจะกินปะ
ไอ้นัทอย่าไปแกล้งมันดิวะ เป็นเพราะนางเด็กนี่เลยนะเว้ยที่หาเงินมาให้เราเราถึงได้กินกับข้าวอร่อยแบบนี้ ไม่ต้องมานั่งมองหน้าฉันเดี๋ยวฉันจะให้เงินแกไปกินข้าว ฉันให้แก ทำตาปิบๆอยู่ได้
อ้าวหนูคนเมื่อวานนี่ วันนี้มาซื้อของเหรอ
หนูมาหาข้าวกิน แต่หนูมีแค่20 บาท กินอะไรไม่ได้เลย
หนู ทำไมมีเงินแค่นี้ล่ะเห็นเงินในถุงผักหรือเปล่า
หนูขอโทษค่ะป้า หนูควรจะเอาเงินมาคืนป้า แต่ว่า คนที่บ้านหนูเอาไปหมดเลย
โธ่ หนู อ่ะป้าให้
หนูรับไว้ไม่ได้จริงๆค่ะ มันเยอะไป
ป้าให้รับไปเถอะที่จริงแล้วเมื่อวานน่ะป้าก็ตั้งใจให้แต่ป้ากลัวหนูไม่รับป้าก็เลยแอบไว้ในถุงผัก ไม่คิดว่าจะโดนเอาไปแบบนี้
ขอบคุณค่ะป้า
เอาไปเถอะรางวัลของเด็กดีนะลูก
ไปเว้ยเฮ้ย
แป๊บนึงพี่ ผมสายตาสั้น
เร็วๆ เฮ้ย
เอ้ยมานี่ ได้โคตรเยอะเลยพี่รอบเนี้ย
ฉันกะไว้อยู่แล้ว ว่าอีป้านั่นน่ะ ต้องมาคอยช่วยแก ฉันกับไอ้นัทน่ะก็เลยตามมาดูแกไง
เอาคืนมานะ เงินนั่นเป็นของหนู
นี่ ไม่มีอะไรเป็นของแกทั้งนั้นแหละ ชีวิตของแกเนี่ยมันเป็นของฉันเพราะว่าฉันเนี่ยเก็บแกมาเลี้ยงแกต้องตอบแทนฉันเข้าใจไหม
หยุดนะไอ้พวกใจบาป
อีป้าขายผักนี่พี่แอน
แกมายุ่งเรื่องอะไรของคนอื่นด้วยวะฮะ
ก็ไม่อยากจะยุ่งหรอก แต่พวกแกน่ะทำเลวอะไรไว้อะจนฉันทนไม่ไหว เด็กตัวแค่เนี้ยพวกแกยังเอาเปรียบถ้าแกไม่อยากจะเลี้ยงเขาตั้งแต่แรกน่ะแกเอาเข้ามาทำไม
มันรู้ได้ไงวะพี่
ฉันรู้มากกว่านั้นอีกว่าพวกแกน่ะทำเลวอะไรไว้บ้าง
รู้เหรอ รู้ว่าจะทำอะไรฉันได้ฮะเป็นตำรวจหรือไง
แก่งักขนาดเนี้ยโจรที่ไหนมันจะไปกลัว
ฉันไม่ใช่ตำรวจแต่ฉันเป็นสายตำรวจโว้ย
คุณตำรวจจับฉันทำไมเนี่ย
เพราะพวกคุณใช้แรงงานเด็กไง และข่มขู่รีดทรัพย์
ไม่ใช่แล้วคุณตำรวจเด็กคนนี้ฉันอุปการะมาเลี้ยงค่ะคุณตำรวจฉันจะไปทำแบบนั้นทำไม ใช่ไหมลูกแคนดี้บอกไปสิลูก
คงใช้คำว่าอุปการะไม่ได้หรอกนะคะ ฉันเป็นเจ้าหน้าที่คุ้มครองเด็ก ฉันได้รับแจ้งว่าคุณเอาเด็กมาเลี้ยงเพื่อเปิดรับบริจาคเอาเงินมาใช้จ่ายส่วนตัว
สวัสดีค่ะทุกคน คนนี้นะคะคือน้องแคนดี้ค่ะ เป็นน้องขอทานนะคะที่แอนกับน้องชายเนี่ยบังเอิญเดินไปเจอค่ะน้องน่าสงสารมากๆเลยอะค่ะแอนกับน้องชายเนี่ยก็เลยว่าจะอุปการะแกเอาไว้อะค่ะแต่ว่าทุกคนทราบใช่ไหมคะว่าค่าใช้จ่ายในการดูแลเด็กคนคนนึงเนี่ยมันสูงมากๆเลยอะค่ะแอนจึงขออนุญาตทุกคนนะคะเปิดรับบริจาคค่ะเพื่อช่วยเอาไว้ส่งเสียเลี้ยงดูให้กับเด็กคนนี้นะคะแกน่าสงสารมากๆเลยอะค่ะขอให้ทุกคนเมตตาน้องด้วยนะคะ เป็นไง เฮ้ย ไอ้นัทได้เท่าไหร่แล้ววะ
หลายหมื่นแล้วพี่เงินไหลมาไม่หยุดเลยโยก
<laughs> ฉันบอกแกแล้วว่าทำวิธีเนี้ยมีแต่รวยกับรวยอุ้ยฉันจะเอาเงินที่ได้เนี่ยนะไปซื้อเสื้อผ้าไปช้อปปิ้งรองเท้ากระเป๋า แกอะ
ผมจะไปสานฝันเป็น The Rapper พี่
พี่คะ หนูขอข้าวกินหน่อยได้ไหมคะ
หิวข้าวเหรอ ถ้าหิวข้าวเนี่ย ก็ไปทำงานบ้าน ล้างจาน กวาดบ้าน ถูบ้านให้เสร็จเรียบร้อย แล้วฉันจะให้ข้าวแกกิน เข้าใจไหม ยืนบื้ออยู่อีก
พวกเราได้รับเรื่องของพวกคุณมาสักพักแล้ว จนได้ประดามาเป็นสายให้เนี่ย ถึงจับพวกคุณได้คาหนังคาเขา
แต่ว่าฉันอุปการะมันมา ฉันก็มีสิทธิ์ใช้มัน
ยังไม่สำนึกอีก จับมันไปเลยค่ะ คนแบบนี้มันต้องนอนคุก มันถึงจะเข็ด
พี่แอน ผมไม่อยากไปนอนในคุกนะพี่
โอ้ย ฉันก็ไม่อยากนอนเหมือนกันหรอกเว้ย
ไม่ต้องพูด
โอ้ย
มานี่เลย หมดโรงงานไป
ปล่อยดิวะ เฮ้ยบอกให้ปล่อยไง
หนูเป็นอิสระจากคนร้ายแล้วนะลูก
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ
แล้วเราจะเอายังไงกันต่อคะคุณเจ้าหน้าที่
คงต้องพาแกไปสถานสงเคราะห์ก่อนนะคะ ถ้ามีคนอุปถัมภ์แก แกก็จะมีบ้านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แล้วถ้าป้าจะขอรับเลี้ยงแกเองได้ไหมคะ ป้าถูกชะตากับเด็กคนนี้อะค่ะ
ได้สิคะ เดี๋ยวหนูจะแจ้งรายละเอียดคุณป้าอีกทีนะคะ ดีใจไหมลูก จะได้บ้านใหม่แล้ว
ดีใจค่ะ ถ้าเป็นคุณป้า คุณป้าจะรักหนูแน่นอน
<laughs> ช่างพูดจริงๆเลยเด็กคนนี้ <laughs> ขอบใจมากนะ เฮ้ยพ่อหนุ่ม เงินฉัน เอาเงินฉันคืนมา พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มเอาตังค์ฉันคืนมา พ่อหนุ่ม
สวัสดีครับ
อ๋อ ผมมาเสนองานนะครับ ที่นัดเอาไว้
อ๋อ เชิญนั่งรอด้านในได้เลยครับ
ครับ
เชิญนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวครับป้า ป้าเข้าไม่ได้นะครับ
ป้าก็แค่จะมาเอาเงินของป้าคืนนะจ๊ะ
เงินอะไรกันครับป้า
ผู้ชายคนนั้นขโมยเงินป้ามา
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะครับนี่ป้าจะบอกว่าผู้ชายใส่สูทคนนั้นที่แต่งตัวแบรนด์เนมทั้งตัวเนี่ย ขโมยเงินขอทานอย่างป้าไปเหรอครับ
ใช่ผู้ชายคนนั้นขโมยเงินของป้า
เหลวไหลนะป้าผมว่าป้ารีบออกไปจากตรงนี้ดีกว่านะครับไปเลย
ไม่ป้าไม่ไปยังไงป้าก็ต้องเอาเงินคืนจากผู้ชายคนนั้นมาก่อน
ออกไปเลยครับป้า
เออ ขอโทษนะคะ มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าคะ
ก็ป้าคนนี้สิครับ บอกว่าผู้ชายคนนั้นน่ะ ขโมยเงินของแกไป
ป้าแน่ใจนะคะ ว่าผู้ชายคนนั้นเป็นคนขโมยเงินป้าไป
โอ้ยคุณ มันจะเป็นไปได้ไงล่ะครับดูจากการแต่งตัวผู้ชายคนนั้นน่ะ ดูมีเงินจะตาย คงไม่มาขโมยเศษเงินขอทานอย่างป้าเขาหรอกครับ
ป้าพูดจริงๆถ้าไม่เชื่อนะก็ไปค้นกระเป๋าตังค์ผู้ชายคนนั้นดูสิในนั้นน่ะมีแบงค์20ยับยับอยู่2 ใบ
แบงค์20ป้า เขาจะมาขโมยเศษเงินไม่กี่สิบบาทของป้าไปไหมครับ
ป้าคะ ถ้างั้นป้ารอหนูแป๊บนึงนะคะ ขอโทษนะคะ
ไม่ทราบว่าคุณเป็นใครครับ
อ๋อ ฉันก็เป็นคนที่จะมาขายโปรเจกต์ให้กับเจ้าของที่นี่อะค่ะ
เอ้า นี่บริษัทเขานัดคนอื่นมาด้วยเหรอเนี่ย นึกว่ามีแค่ผมคนเดียวซะอีกที่มาขายโปรเจกต์วันเนี้ย ไม่ทราบว่าคุณมีธุระอะไรจะคุยกับผมล่ะ
อ๋อ ฉันจะถามคุณว่าคุณพอจะมีเงินให้แลกสัก20 บาทไหมคะ พอดีฉันจะไปซื้อน้ำอ่ะแต่ฉันมีแต่แบงค์พันที่ร้านไม่มีทอนนะคะ นี่คุณไปเอาเงินนี้มาจากไหนคะ อย่าบอกนะ ว่าคุณไปขโมยเงินป้าขอทานนั้นมาจริงๆอ่ะ
นี่มันไม่ใช่ธุระกงการอะไรของคุณสักหน่อย
นี่คุณทำแบบนี้ทำไมคะ คุณเองก็ดูมีเงินนะ แต่คุณไม่น่าไปขโมยเงินป้าเขาเลยอะ
คุณอย่ามากล่าวหาผมนะ ผมไม่ได้ขโมยเงินป้าสักหน่อย
ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนขโมย แล้วป้าเขาจะรู้ได้ไง ว่ามีแบงค์20ยับยับอยู่ในกระเป๋าเงินคุณอะ ฉันว่าคุณเอาเงินไปคืนป้าเถอะนะคะ
อะไรของคุณเนี่ย ผมบอกไม่ได้ขโมยไงนี่คุณหูหนวกเหรอ
คุณครับ ผมว่าผู้ชายคนนี้เขาไม่ได้ขโมยหรอกนะครับ ถ้าเป็นป้าแค่ขโมยก็ว่าไปอย่างครับ
นี่คุณ การที่ป้าเขาเป็นขอทาน ก็ไม่ได้แปลว่าป้าเขาจะต้องไปขโมยเงินหรอกนะคะ เช่นกันกับการที่บางคนใส่เสื้อผ้าดูดีทั้งตัว ก็ไม่ได้แปลว่า เขาจะเป็นคนดีหรอกนะคะ
นี่คุณว่าผมเหรอ คุณคิดว่าตัวเองดีตายนักแหละ
พวกคุณครับใจเย็นก่อนนะครับ
นี่นายไปบอกเจ้าของบริษัทนะว่าไม่ต้องซื้อโปรเจกต์ของผู้หญิงคนนี้แต่งตัวซ้อมซ่อแบบนี้และยังกล่าวหาคนอื่นแบบไม่มีหลักฐานอีก
หลักฐานเหรอ พ่อหนุ่มทำอะไรลงไปก็น่าจะรู้ดีอยู่กับใจอยู่แล้วนี่ถ้าอยากจะได้หลักฐานก็แจ้งตำรวจให้เขามาเปิดกล้องวงจรปิดแถวนั้นดูก็ได้
เปิดกล้องวงจรปิดเหรอ ไก่แค่เงิน40 บาทเนี่ยนะตำรวจเขาไม่รับแจ้งความหรอกป้าโดยเฉพาะไอ้พวกขอทานอย่างป้าเนี่ย
ผมว่าป้าออกไปดีกว่านะครับ ถ้าป้าไม่ออกไป งั้นผมจะแจ้งความ ข้อหาป้าบุกรุกครับ
แค่นี้ไม่ต้องแจ้งความหรอกค่ะ เดี๋ยวฉันพาป้าออกไปเอง ไปค่ะ นี่ค่ะป้าเงินของป้าค่ะ
นี่หนู ป้าไม่เอาหรอกมันไม่ใช่เงินของป้า
อ่ะ ทีนี้เหมือนของป้าหรือยังคะ
ป้าไม่เอาหรอกแล้วหนูทำไมต้องมาชดใช้แทนผู้ชายคนนั้นเขาด้วยล่ะ
หนูไม่ได้ชดใช้เพื่อผู้ชายคนนั้นหรอกค่ะ แต่ที่หนูทำไปอ่ะ เพราะหนูเห็นใจป้าที่ป้าโดนเอาเปรียบ ส่วนผู้ชายคนนั้น หนูเชื่อนะคะ ว่าถ้าเขาทำไม่ดีจริงๆสักวันเวรกรรมก็ต้องตามทันเขาอยู่ดีแหละค่ะ
ป้าไม่อยากปล่อยผู้ชายคนนั้นเขาไปเลย ก็เดี๋ยวเขาได้ใจอ่ะเขาก็ไปทำแบบนี้กับคนอื่นอีก
หนูก็ไม่อยากปล่อยไปเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเราจะทำยังไงได้ล่ะคะหลักฐานเราก็ไม่มีเลยอะ เอาอย่างนี้นะคะป้า ป้ารับเงินนี้ไปแทนเถอะนะคะ แล้วหนูก็จะต้องรีบไปแล้วด้วยใกล้จะถึงเวลานัดแล้วอะค่ะ
ขอบใจมากนะหนู
ไง ไปส่งที่ป้าขอทานนั้นมาแล้วเหรอ
ขอโทษนะคะ ฉันไม่สะดวกคุยกับคนขี้ขโมย
นี่เธอคิดว่าเธอเป็นใครอ่ะดีเด่นมาจากไหนวะ
ฉันก็ไม่ใช่คนดีที่สุดบนโลกนี้หรอกค่ะ แต่ฉันก็ไม่ได้เลวถึงขั้นที่จะไปขโมยเงินที่เขาไม่มีหรอก
นี่เธอ
ฉันไม่รู้หรอกนะคะ ว่าคุณทำด้วยเหตุผลอะไร หรือคุณเห็นเพราะความทุกข์ของคนอื่นเป็นเรื่องสนุก แต่ไม่ว่าคุณจะทำด้วยเหตุผลอะไร การกระทำของคุณมันก็แย่อยู่ดีแล้วค่ะ
แหม ปากดีอย่างเงี้ย ระวังจะอดได้งานนะ
คุณพูดอย่างกับว่าคุณเป็นเจ้าของบริษัทอย่างนั้นอะ
ถึงผมไม่ใช่เจ้าของบริษัทเนี้ยแต่แม่ผมก็เคยร่วมงานกับบริษัทนี้ก็อย่างว่าแหละผมไม่อยากใช้เส้นสายอะไรมาก บุญวาสนาคนเราอะ มันมีไม่เท่ากันหรอกนะ
ถ้าแม่คุณรู้จักกับเจ้าของบริษัทนี้ แล้วบริษัทนี้เขารู้จักคุณหรือเปล่าล่ะ
นี่ผมแค่เอ่ยชื่อแม่ของผมเองนะ แค่เนี้ยเขาก็รู้แล้วว่าผมว่าเป็นใคร
อ๋อ งั้นก็แสดงว่าบริษัทนี้เขาไม่รู้จักคุณสินะ เพราะถ้าเขารู้ว่านิสัยคุณเป็นยังไง ฉันว่าเขาคงไม่ซื้อโปรเจกต์คุณหรอกค่ะ
หืม นี่ปากดีนักนะ แล้วมาคอยดูกัน ว่าใคร มันจะแน่กว่าใคร ฮัลโหลครับแม่ เรียบร้อยดีใช่ไหมครับ
เรียบร้อยจ้ะลูก แม่โทรคุยกับเจ้าของบริษัทเรียบร้อยแล้ว ว่าเบย์อะเป็นลูกชายแม่ แล้วก็ฝากฝังให้เขาพิจารณาเบย์แล้วล่ะจ้ะ
ขอบคุณนะครับแม่ แม่นี่ดีที่สุดในโลกเลยอ่ะ งั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ ดูเหมือนว่า จะมีใครบางคนเนี่ย อดขายงานตั้งแต่ยังไม่เริ่มซะแล้วสิ <laughs>
เชิญครับท่านประธาน
คุณป้า
เอ้ยนี่อะไรเนี่ย นี่นายปล่อยไอ้ป้านี่เข้ามาได้ไง นี่บอกเลยว่ายังไม่ล้มเลิกที่จะทวงเงินคืนอ่ะ <laughs> และนี่อะไรไปเอาชุดใครเขามาใส่
เฮ้ยคุณครับ กรุณาระวังคำพูดด้วยนะครับ คนที่คุณกำลังด่าทออยู่เนี่ย เขาคือเจ้าของบริษัทนี้ครับ
ฮะ นี่พวกแกเล่นตลกอะไรกันเนี่ยไม่ขำนะเว้ย
ทั้งหมดนี่เนี่ยคือการทดสอบท่านประธานครับ เพื่อพิจารณาให้โอกาสพวกคุณได้ขายโปรเจกต์ ท่านประธานก็เลยปลอมตัวเป็นขอทาน เพื่อทดสอบพวกคุณ ส่วนผม ไม่ได้เป็นรปภ.หรอกนะครับ ผมคือผู้ช่วยของท่านประธาน
ทดสอบบ้าเลยวะ ไม่เห็นจะเข้าใจเลย
ฉันได้คุยกับแม่ของนายแล้ว แม่นายบอกให้ฉันพิจารณานายเป็นพิเศษ บอกว่านายอ่ะเป็นคนเก่ง จริงๆแล้วอ่ะฉันก็อยากจะร่วมงานกับคนเก่งหรอกนะ แต่ฉันว่านิสัยของคนต้องมาก่อน ฉันเสียใจด้วยนะ ที่ต้องบอกนายว่า นายไม่ได้ไปต่อ
ไม่ คุณจะมาปฏิเสธผมแบบนี้ไม่ได้นะ ถ้าผมไม่ได้ไปต่อ แล้วไอ้นี่อ่ะมันได้ไปต่อเหรอ
ฉันยิ่งเห็นกิริยามารยาทของนายตอนนี้ ฉันไม่เสียใจเลย ที่ไม่เลือกนาย
พวกแกมันบ้า บ้าทั้งหมดแล้วแหละ มีใครเขาเลือกรับคนทำงานแบบนี้วะ
ก็บริษัทฉันนี่ไง ที่เลือกคนทำงานแบบนี้ ถ้าแกไม่มีอะไรแล้ว เชิญออกจากบริษัทฉันได้แล้ว
เออ ฉันไปก็ได้ ไก่แค่บริษัทแค่นี้ฉันไม่สนใจหรอกเว้ย มีบริษัทรอให้ฉันไปทำงานตั้งเยอะตั้งแยะเฮ้ย
นี่มันอะไรกันคะเนี่ย หนูไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะว่าหนูจะดูไม่ออกว่าคุณป้าเป็นประธานบริษัท
แหม ท่านประธานอ่ะก็เล่นเสนียนเลยนะครับ
คนระดับนี้แล้วมีเหรือจะพลาด ป่ะ งั้นเราเข้าไปคุยเรื่องโปรเจกต์ที่หนูจะเอามาขายดีกว่า